ขอเชิญชวนพี่น้องมาเถิดเพื่อนพ้องมาช่วยออกเสียง อย่าให้มันเป็นเพียงแค่เสียงในใจไร้การตอบรับ หนึ่งคนคือหนึ่งพลังออกมาเลือกตั้งด้วยกันนะครับ การเมืองไม่ใช่ไกลตัวเลือกคนที่ชัวร์ที่ใจยอมรับ
ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชน พกบัตรประชาชนเข้าคูหา รับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรเลือกตั้งสีแดง กากบาทเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกได้เพียงหมายเลขเดียว บัตรเลือกตั้งสีน้ำเงิน กากบาทเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกได้เพียงหมายเลขเดียวในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืม พกบัตรประชาชน เข้าคูหา รับบัตรสองใบ กาเบอร์เดียว เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตโปร่งใส ด้วยความปรารถนาดีจาก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ออกไปใช้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ของท่าน คือหนึ่งฝันของชุมชนขอเชิญชวน
ไม่มีชื่อ ไม่มีบัตร ไม่มีสิทธิ์ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองโก ตรวจสอบรายชื่อณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ และไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก
ขอแรงพี่น้องทุกคน เป็นเสียงสำคัญให้ชุมชนช่วยมาเลือกคนที่ดีเข้าสภา